สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Vasin Tee Golf นะครับวันนี้เราจะมาพาทุกคนดูการแปลงโฉมสวนหน้าบ้านของผม จากที่เป็นพื้นดินเปล่าๆไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมแปลงโฉมให้มันกลายเป็นที่ซ้อมกอล์ฟโดยเฉพาะของผม โดยที่วันนี้เนี่ยผมใช้บริการของ ABOUTGRASS นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำในตลาดของการทำหญ้าเทียมนะครับวันนี้ผมจะพาให้ทุกคนเห็นว่ากระบวนการการติดตั้งเป็นไงใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร บวกลบนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ติดตามชมกันได้เลย เรามาเริ่มที่กระบวนการผลิตกันเลย ต้องบอกก่อนว่าปกติเขามาถึงเขาจะรื้อหญ้าออกก่อน แต่พอดีหญ้าที่บ้านผมไม่มีแล้วก็เลยไม่ต้องรื้อนะครับ คือมาถึงเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องนี้มาบดพื้นดินของเราให้มันเรียบก่อนเลยนะครับ อันนี้คือขณะที่หินฝุ่นกำลังมาส่งนะครับ ต้องบอกว่า ABOUTGRASS เนี่ยเขาใช้หินฝุ่นในการปูเป็นพื้นนะครับ ก็มาถึงเขาก็จะฉีดน้ำเพื่อให้ไม่ไม่ให้ฝุ่นเนี่ยไปรบกวนบ้านข้างๆนะครับ พอลงพร้อมแล้วเขาก็จะเอาหินฝุ่นเนี่ยค่อยๆขึ้นไปบนสวนเราแล้วก็โรยเต็มพื้นที่นะครับ โดยเมื่อโรยเสร็จเนี่ยเขาก็จะเกลี่ยให้ครบทั่วบริเวณ และนี่คือเขาก็ฉีดน้ำต่อนะให้มันอัดแน่นนะครับ แล้วก็ป้องกันฝุ่นไม่ให้กระจายเช่นเคย อ้าวเฮ้ยไอ้เครื่องนี้กลับมาอีกแล้ว ใช่ครับเขาเอาเครื่องนี้กลับมาบดหินฝุ่นทั้งหมดที่โรยนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นและความเรียบให้กับพื้นดิน พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มวัดพื้นที่นะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของการปูกรีนพัตต์กอล์ฟของเรานั่นเอง โดยเมื่อได้พื้นที่คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มกรีดนะครับ เป็น layout ของกรีนของเรา
ก็จะขีดประมาณการนะครับว่า
เสร็จแล้วเขาจะเอาหินฝุ่นอีกรอบเนี่ยมาเทเพิ่มนะครับ เป็น layer อีกชั้นหนึ่งสำหรับพื้นที่กรีนของเรานั่นเอง โดยที่พอโรยเสร็จปุ๊บเขาก็จะเกลี่ยให้เต็มพื้นที่ของกรีนเราเนี่ย
พอเขาได้รูปแบบกรีนเขาก็จะมาถมตรงไม่ตรง
และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับที่เราสามารถบอกเขาได้ว่าเราจะเอาลายซ้ายหรือลายขวาของกรีนเรา
มี slope เอนซ้ายเอนขวา
เพราะว่าเขาจะเอาเครื่องวัดระดับน้ำเนี่ยมาเกลี่ยหินฝุ่นให้เกิดลายได้
ขึ้นที่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหญ้ากรีนของเรานั่นเองต้องบอกนะครับว่าหญ้ากรีนเนี่ยเขาจะเอาเป็นหญ้าผืนใหญ่ผืนเดียวเลยนะครับเพื่อไม่มีความสะดุดในการพัตต์ใดๆเลยโดยที่ตอนนี้เนี่ยเขาจะเอาหญ้าเนี่ยออกมากางก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดลอนนะครับหญ้าจะได้เรียบได้เร็วขึ้น
สิบมิล
พอวางปุ๊บเขาก็จะเอาชอล์กมาวาดเป็นรูปร่างกรีนของเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาตัดเพื่อได้เป็น shape ของกรีนเรานั่นเองนะครับ อ่าอ่าตอนนี้เราก็มาวางตำแหน่งหลุมคร่าวๆกันก่อนนะครับเพื่อที่จะ mark ได้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจาะรูตรงไหน อ่ะเริ่มกรีดหญ้าได้ต้องบอกนะครับช่วงออกแบบเนี่ยเราต้องวัดพื้นที่ให้ดีๆนะเพราะว่าถ้าสมมุติเขาเอาแผ่นมาแล้วเราต้องตัดหญ้าเยอะเนี่ยเราอาจจะเสียตังค์เยอะกว่าที่เราควรจะเสียนะครับ แล้วมาตอนนี้เขาก็เริ่มเจาะรูแล้วที่จะเป็นหลุมของเราโดยเมื่อเสร็จทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะโรยทรายเพิ่มตรงพื้นที่กรีนของเรานะครับเพิ่มความเรียบและความ smooth ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนปกติของเขาเพื่อเพิ่มน้ำหนักในการบดนะครับโดยที่เขาจะบดทรายเนี่ยให้เรียบไปกับพื้นหินฝุ่นของเรานั่นเอง ถ้าเขาปูกรีนเสร็จแล้วใครเห็นขาวๆยื่นออกมาไม่ต้องตกใจนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ตอกตะปูเพื่อเชื่อมระหว่างกรีนกับ rough นะครับโดยที่ rough เนี่ยเขาก็จะตัดเป็นแผ่นย่อยๆนะครับตามที่เห็นในรูปภาพเลย นี่คือการตอกตะปูที่พูดถึงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับตอกตะปูเนี่ยมันตอกไปลึกมากแล้วเดี๋ยวเขาจะกลบทรายอีกทีนึงสามารถเดินเท้าเปล่าได้ผมลองดูแล้วไม่ได้รู้สึกถึงตะปูใดๆเลย พอตกแต่งเสร็จทุกอย่างเขาจะทำความสะอาดให้เรารอบนึงก่อนนะครับอย่าอย่าทำเหมือนผมนะอย่าไปยืนตรงที่เขากวาดมา เออฝุ่นเต็มหน้าเลยครับโดยก่อนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเขาจะโรยทรายบนกรีนอีกรอบนึงเพื่อเพิ่ม speed ของกรีนให้เรานะครับและให้มันไหลเหมือนสมจริงที่สุด ไม่ต้องตกใจเขาเขากวาดออกให้เรานะครับ แล้วก็ท่าประจำสุดท้ายบดแล้วบดอีกบดให้มันแน่นไปเลยตอนนี้เรียบมากแล้วครับ สุดท้ายท้ายสุดเขาก็มา test speed กรีนให้เรานะครับโดยที่วันนี้เราตั้งอยู่ที่ เก้าจุดห้า เขาก็วัดให้เราเสร็จสิ้นเรียบร้อยตรวจเช็คสภาพ เอาละครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งหญ้าเทียมไปนะครับใช้เวลาทั้งหมดประมาณหกชั่วโมงเป็นไงสภาพดีไหมเดี๋ยวเราจะไปโชว์กันนะครับว่าการใช้งานกรีนเนี่ยเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ในช่วงการติดตั้งนะทางทีมงานเขาจะถามเราว่าจะเอาให้หญ้าไปทางไหนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเหมือนเวลาในสนามกอล์ฟเราพัตตามหญ้ากับย้อนหญ้าความ smooth ในการไหลมันไม่เหมือนกันอันนี้ ของผมตามหญ้ามาด้านนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราพัตกลับไปด้านนู้นมันจะย้อนหญ้านิดนึงซึ่งมันอาจมีการเด้งนิดนึงซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะพัตให้ดู อันนี้คือย้อนหญ้า ถ้าใครสังเกตดีๆมันจะมีกระโดดกระโดดนิดนึง แต่เป็นกระโดดที่รับได้นะ คือไม่ได้น่าเกลียดเลยแหละ คือถึงแม้ว่ากระโดด แต่ลูกมันก็ยังไหลไปตรงๆนะ มันไม่ได้เด้งไปทางไหนทางใดทางหนึ่งนะครับ อ่า นี่ ก็ ก็ยังลงสองลูกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าพัตตามหญ้ามัน smooth มากจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือตามหญ้านะ นี่เห็นไหมลูกมันไหลแบบตรง มันไหลแบบเนียนเลยแหละ ว้าวลงด้วย อือหือ ของ ABOUTGRASS เขาก็มีพรมชิปให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมา test ดูว่าชิปขึ้นบนกรีนมันจะหยุดไม่หยุด โอ้โหหยุดเร็วเลย อันนี้ low spin ดูดิกรีนมันกรีนมัน receptive ดีนะ มันหยุดเร็วมากเลย เดี๋ยวผมเชื่อว่าชิปด้วย ห้าสิบสอง ทำได้ มาอันนี้ชิป ห้าสิบสอง กึ่งๆ chip and run แล้วอะดูซิมันจะอยู่ไม่อยู่ อยู่นะ อาจจะเกี่ยวที่ย้อนหญ้าด้วยแต่ กัด โอเค มี spin อยู่บนกรีนนิดนึง อันนี้ใครอยากรู้ว่า rough รอบๆกรีนที่เขาทำอ่ะมันชิปได้ไหม เดี๋ยวชิปให้ดูนะ โอ้ ชิปได้ ชิปได้ก็จบไปแล้วกับการรีวิวสนามพัตต์กอล์ฟจาก ABOUTGRASS นะครับ ก็ประทับใจนอกจาก performance ของกรีนที่ทุกคนอาจจะได้เห็นในวิดีโอแล้วเนี่ย มันสวยมาก คือหญ้าที่เขาเอามาวางไว้เนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ ก็เป็นการตกแต่งบ้านได้หนึ่งอย่างเลยทีเดียวนะ ก็ทุกวันนี้ผมตื่นมามองลงมาก็เห็นก็รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกสบายใจว่าเฮ้ยเรามีสนามกอล์ฟอยู่ใกล้ๆบ้านเลยแหละ ก็ผมก็มาเล่นที่นี่ทุกๆเย็นเลยแหละเนาะตอนอากาศดีๆก็ลงมา ก็ใครสนใจที่จะติดตั้งหญ้าเทียมก็อย่าลืมไปติดต่อ ABOUTGRASS นะครับ เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดนี้เลย ก็ไม่ว่าจะช่องทาง Facebook ไลน์ หรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ก็ขอบคุณทีม ABOUTGRASS ที่มาทำให้ประทับใจมาก แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติเรามีรีวิวสินค้าอะไรเพิ่มเติมเราก็จะมาอยู่บนนี้กันแหละเป็นหลัก เพราะว่า สมมติรีวิวพัตเตอร์มันก็รีวิวได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมช่อง Vasin Tee Golf นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะมีอะไรมาโชว์ทุกคนอีก วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย คือไม่ลง คัดคัด